หาน
นภาไม่ต้องกลัวนะผมจะไม่ยอมให้คุณตาย
หานคะ ทำไมซื่อบื้อจัง เป็นกับดักที่พลเอาไว้ทำร้ายคุณชัดๆยังจะมาช่วยฉันอีก
ไม่ต้องร้องนะคุณยังจำได้ไหมคุณบอกว่า ถ้าสิบปีนี้คุณบังคับให้ผมหย่าด้วยไม่ได้ เราคือสามีภรรยากันนะ มันยังนับอยู่ไหม
นับสิคะ ต้องนับแน่นอนค่ะ
ปีนี้ก็ปีที่สิบแล้ว อีกนิดเดียวจะถึงฝันแล้ว ดีจัง
나의 품에 안겨줘요. 슬픈 날들이 지나가면
ผมรักคุณ
หานคะ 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 หานคะที่รัก นกหวีด ช่วยด้วย
지 금 은 아닐 거예요.
หานคะ
우리 헤어지는 건 내게서 멀어지지 말아요. 내 곁에 있어줘. 떠나가지 말.
ถ้าได้เกิดอีกครั้ง ฉันจะรักคุณให้มากๆ ฉันไม่ได้ตายกลางทะเลเหรอ ทำไมอยู่ที่นี่ล่ะ
มายกแก้วเธอฉลองล่วงหน้าให้กับนภาที่ถอนมั่นกับหานได้สำเร็จ
อืมอืม
<laughs> อ๋อ นภา นภา ตื่นแล้วเหรออีกเดี๋ยวทำตามที่ฉันสอนไปนะถอนมั่นพี่หานซะ
ถอนมั่น เมื่อสิบปีที่แล้ว ฉันบังคับให้หาน ถอนมั่นกับฉันต่อหน้าทุกคน
See ya, never go my way.
หานคะ
เรียกผมว่าไงนะ
งั้นครั้งนี้ฉัน กลับมาเกิดงั้นเหรอ
พี่หานคะ พี่มาแล้วเหรอ เมื่อกี้นภาพูดเองว่าไม่ได้รักพี่แล้วต้องการถอนมั่น
มันกำหนดไว้แล้วนภาต้องเป็นภรรยาของฉันเท่านั้นตระกูลอมรไม่มีการหย่ามีแค่เป็นไม้นภาถ้าอยากหย่ารอผมตายก่อน
พี่หานคะ พี่อย่าพูดแบบนี้สิ พี่เชื่อไหมว่านภาเนี่ยอยากให้พี่ตายตายไปซะ เพราะพี่ตายก็ไม่ต้องแต่งกับพี่
นภาคุณชอบพลมากเลยเหรอ
อ๋อใช่แล้วนภาให้ฉันเอานี่มาให้พี่
นี่คือรูปแต่งงานสินะ
พี่หานคะนภาให้ฉันเอาไปทิ้งพี่อย่าโทษฉันนะคะ
ขอโทษนะภาผมทำเลอะแล้ว
พี่หานคะที่จริงพี่ก็รู้ดีในใจของนภามีแค่พลน้องของพี่เท่านั้นถ้ารังเกียจพี่ที่ตาบอดจริงๆแล้วอ๋อเธอทำอะไรเนี่ย
มองไม่เห็นแล้วยังไม่รู้สึกอีก เธอทำให้หานบาดเจ็บ ฉันแก้แค้นแทนเขา
แก้แค้นอ๋อเธอรู้แล้วเธอกลัวเขาใช่ไหมล่ะเลยไม่กล้ายุ่งด้วยไม่เป็นไรฉันช่วยเธอเองนภาพี่พลรออยู่บนเรือนะนภาถ้าโง่จะโงหัวไม่ขึ้นถ้าเธอไม่ใช่คุณหนูตระกูลบารมีแล้วก็พี่พลก็คงไม่มีทางมาเล่นละครเป็นเพื่อนแก
เจ็บไหม
พลคะ
พลข้าพลข้าทุกครั้งที่ได้ยินฉันอยากจะอ้วกฉันจะบอกให้ฉันต้องขอบคุณเธอนะเป็นเพราะเธอที่ทำให้หานรักเธอได้ขนาดนี้ <laughs> อีกสามนาทีเรือจะระเบิดแล้วล่ะอีกสามนาทีก่อนแกจะตายแกก็ช่วยฉันดูหน่อยแล้วกันว่าเห็นประกายไฟบ้างไหม
พลคะพลคะทำไมถึงทำกับฉันแบบนี้ ชาติที่แล้วแกเป็นคนให้ตั๋วเรือฉันยังไงล่ะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยฉันว่ายน้ำไม่เป็นอ่ะช่วยด้วย
อย่าให้เธอตายง่ายๆไม่อย่างนั้นก็ไม่สนุก หานคะ ฉันล้างแค้นให้คุณแล้ว คุณดีใจไหม
คุณนภาครับ ผมตาบอด ไม่ต้องแสดงละครให้ผมดูหรอก
คุณไม่เชื่อฉันเหรอ
ผมเชื่อคุณได้ด้วยเหรอ
แน่นอนสิ
คุณนภาครับสินสอดของคุณน่ะเก็บเอาไว้เองจะดีกว่านะเอามาให้คุณชายรองดูจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับ
คุณนภา เรื่องนี้สามารถเชื่อคุณได้ใช่ไหม
แย่แล้ว ทำไมฉันถึงได้ลืมเรื่องโง่ๆที่เคยทำลงไปได้นะ
นภามิตรภาพวัยเด็กของพวกเราเหมือนพี่น้องกันสินสอดนี้เอาไปมอบให้คนที่เธอชอบจริงๆเถอะให้ฉันไม่เหมาะเท่าไหร่
ชาติที่แล้ว เพราะคำพูดพวกนี้นี่แหละ ฉันเลยสารภาพรักกับพลต่อหน้าหานไปซะได้ ทำให้หานต้องขายหน้าที่สุด
พี่รีบจัดการคู่หมั้นของพี่เถอะ อย่าให้เธอมาชอบผมเลยนะ
หานของฉันไม่ได้สนใจเรื่องว่าบ้า ปัญหาของฉัน ฉันจัดการเอง
짙어진 밤 더 까맣게
นายพล นี่เป็นทองแท่งที่พ่อฉันเตรียมไว้ เยอะมากเลยนะเนี่ย คิดราคาดีแล้วใช่ไหม ฉันก็ไม่แน่ใจด้วย
네 현실을 마주한 순간
ส่วนอันนี้คือกุญแจคฤหาสน์แสนใหญ่โต บ้านหรูๆในเมืองหลวงเรา ราคารวมกัน ก็สักพันห้าล้าน
콕 향은 더 붉게 타올라 뻥뻥
อันนี้ฉันรู้เลย สมบัติเก่าสมัยราชวงศ์ อันนี้มงกุฎที่ราชินีอังกฤษเคยสวม ราคา รวมกันก็สามพันล้าน นาฬิกาสร้อยข้อมือสร้อยคอ ล้างให้หมดเลย
พอแล้ว เธอเลิกหาเรื่องสักทีเถอะ ต่อให้ฉันไม่อยากได้เธอก็ไม่ควรทำลายของ ได้ ฉันรับ ฉันรับพอใจยัง
ว่ากันว่าคุณชายรองใจเย็นมากพอได้เจอวันนี้ก็เป็นแบบนั้นจริงๆ
เฮ้ย ถ้าไม่ใช่ว่าเธอโวยวายเนี่ยฉันไม่รับไว้หรอกนภาก็เป็นแบบนี้แหละ
ทั้งพล ทั้งราณีได้กลับมาเกิดอีกครั้ง ฉันจะค่อยๆเล่นด้วยเอง
นภาทำไรเนี่ย
ทำอะไรเหรอ นี่พล หลายปีมานี้ถุงเท้าที่นายซื้อก็ยังใช้บัตรฉันรูดเลย แม่นายป่วยฉันก็ดูแล ปริญญานายก็เป็นฉันที่หาอาจารย์มาช่วย รวมถึงของขวัญที่ให้ลูกค้าก็เอามาจากสินสอดฉัน ยังทำไม่รู้ไม่ชี้เนี่ยนะคุณเอาแต่ได้ อย่ามาทำตัวใจเย็นเป็นดอกไม้ นายอย่ามาทำให้ดอกไม้แปดเปื้อนเลย จะบอกให้นะ รีบเอาของที่นายเอาไปมาคืนฉันให้หมดเดี๋ยวนี้ ไม่ เพราะว่ายังไง ของพวกนี้ไม่คู่ควรกับนาย ตายแล้วทำไมมือคุณบาดเจ็บขนาดนี้ เลือดออกด้วย ไม่ได้ ฉันจะพาคุณไปทำแผลขอดูหน่อย
ทำไมจู่ๆถึงทำดีนะหรือว่าเป็นเพราะเรื่องของพลกัน
ไม่ได้การต้องรีบแล้วไป ชาติที่แล้วทั้งพลกับราณีทั้งคู่มีคนคอยหนุนหลังได้รับการสนับสนุนตลอดเลยจนฉันตายไปก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใครชาตินี้ฉันจะต้องลากตัวมันออกมาให้ได้แรงมาก็ต้องแรงกลับมีแค้นก็ต้องชำระ
คุณยังเล่นละครไม่สมใจเหรอว่าแต่การเล่นละครต่อหน้าผม สนุกนักเหรอ
ฉันไม่ได้เล่นละครนะ ฉันสาบานฉันกลับตัวลบความคิดสกปรกทำความดีเป็นคนดีสีสังคม
เออฮะ เออฮะ เออ ผมรู้ครับว่าคุณอยากใช้ประโยชน์จากผม เพื่อให้พลหึงไงล่ะแต่ว่าบางทีก็เล่นละครเกินไปหน่อยเดี๋ยวจะผิดคาดเอาคำพูดผมไว้เตือนสติตอนนี้ดึกมากผมต้องกลับแล้ว
หานคะฉัน
เออ เออฮะ เออ ฮะ
คุณอย่าไปนะ ฉันอธิบายให้ฟังได้ ฉันยังมีอีกหลายเรื่องเลยที่ต้องพูดกับคุณให้ได้
เออ นี่คุณจะหมายความว่าอยากให้ผมค้างด้วยเหรอ
ก็แค่ค้างเฉยๆ เออ ฉันหมายถึงว่า บ้านเราใหญ่มีหลายห้องห้องใหญ่ๆทั้งนั้นคุณเลือกเอาเลยนอนห้องไหนก็ได้ค่ะ อ่าช่างเถอะช่างเถอะช่างเถอะคุณกลับไปเถอะค่ะ ในเมื่อ ฉันเป็นคู่หมั้นของคุณทั้งคนงั้นตั้งแต่พรุ่งนี้ไป ฉันจะดูแลคุณเองไม่มีปัญหาเนอะ
나를 향해 있는 걸요. I'm missing you.
ตกลงได้ไหมเนี่ย
ได้
เย้ <laughs>
ประธานมีเรื่องอะไรเหรอครับ
วันนี้นภาดูแปลกๆไปสืบทีว่าเธอมีเรื่องหรือเปล่า
ครับ
โทรหาตั้งหลายครั้งแล้วทำไมเขาไม่รับสายเลยนะ เฮ้ยคนขี้โกหกเอ้ย ไหนบอกให้ฉันดูแลไงเล่า โทรอีก
ประธานตอนนี้พลบ้าคลั่งมากครับประชุมในเดือนหน้าถ้าเขาเห็นว่าตาคุณไม่เป็นอะไรแผนจะสูญเปล่าพอถึงตอนนั้นเขากลากเลือดตรงนั้นแน่
ทำไมนภาโทรขนาดนี้ หรือจะทำตามที่พูดจริง
ประธานครับ เพิ่งสืบมาได้ว่าพลกำลังสงสัยเรื่องตาของคุณ เลยส่งคุณนภามาเฝ้าดู
ฉันหวังอะไรอยู่กันเนี่ย
เฮ้ยทำไมถึงยังโทรไม่ติดอีกเนี่ย คุณหานคะยุ่งขนาดนั้นเลยเหรอ ช่างเถอะช่างเถอะตอนนี้หานแค่ทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับพวกผู้ใหญ่ยังไม่ตกหลุมรัก ว่าแต่ หานจะเริ่มรักฉันตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ฉันไล่แกออกได้นะ ยังไม่หยุดอีกเหรอ เมื่อไหร่ที่ฉันมาห้างนี้เห็นอะไรก็หยิบได้หมดเคยเห็นฉันจ่ายเงินไหมล่ะ
นี่ไม่ใช่เรื่องจ่ายเงินไม่จ่ายเงินนะครับของทั้งหมดวันนี้พวกคุณเอาไปไม่ได้
จะบอกว่าให้ฉันหยิบได้ตามใจไม่ต้องจ่ายเงินอยู่เลยฉันว่าเธอขี้โม้ไปนะชะ
เธอจะรู้อะไร เอนภานั่นน่ะอยากแต่งงานกับลูกฉันจะตายไป อยากแต่งกับลูกฉันอยากแต่งเข้าบ้านต้องเห็นแก่หน้าฉัน
คุณหนูนภาของพวกเราน่ะเป็นทายาทเศรษฐีอันดับหนึ่งของเมืองหลวงนี้นะใครได้แต่งเหมือนหนูตกถังข้าวสาร
เป็นทายาทเศรษฐี ตอนหน้าลูกชายฉันก็ไร้ค่าอยู่ดีใส่หัวไปซะ
ไม่ได้จริงๆของที่พวกคุณถือมาเป็นรุ่น limited ทั้งหมดเลยครับลูกค้าเราจองไว้หมดแล้วถึงเวลาไม่มีของส่งให้ลูกค้าเสียชื่อบริษัทก็จะเสียหาย
แกนี่มันหัวแข็งจริงๆเลยไอ้ห้างนี้เป็นของนภาฮะก็เหมือนของลูกชายฉัน เชื่อไหมว่าฉันไล่แกออกได้เดี๋ยวนี้เลย
หยุดเดี๋ยวนี้ หยุดเดี๋ยวนี้
นภาเธอมาก็ดีเลยฉันกำลังหาเธออยู่
หาฉัน
เมื่อคืนพลกลับบ้านมา ทำไมหัวเขาแตกขนาดนั้น เธอกล้าตีเขาเหรอฮะหนึ่งสารเลวนี่ ยังอยากจะเป็นสะใภ้เราอีก
ใครบอกว่าฉันจะแต่งงานกับคน
อะไรเล่นละครเหรอ เธออยากแต่งงานกับพลจนตัวสั่นเธอคิดว่าพลจะตามใจเธอหรือไงตอนแรกฉันอยากช่วยพูดให้สักหน่อย คิดไม่ถึงว่าฉันมาเอาเสื้อผ้าที่ห้างไม่กี่ชุดก็มาเจอไอ้ผู้จัดการไม่มีสมองมาขวางทางฉัน เธอมาก็ดีพูดมาสิของพวกนี้ฉันเอาไปได้หรือเอาไม่ได้
ให้ไม่ได้นะครับพวกนี้ในวันนี้ให้ไม่ได้ครับของก่อนหน้าที่เอาไปก็ทำให้ขาดทุนมากไปแล้วของวันนี้อีก ถือเป็นชื่อเสียงของห้างเลยนะครับ หากลูกค้า วี ไอ พี ไม่พอใจเราคงถืออวสานนะครับ
ได้ยินไหมล่ะเสื้อผ้าธรรมดาไม่กี่ชุดคอยดูนะฉันจะกลับไปฟ้องพลแน่
โอ้ จะไปฟ้องพลเหรอคะเฮ้ยทำไงดีฉันกลัวมากเรียกพยงฉันเร็วโอ๊ยกลัวจะแย่แล้ว
ใช่ไหมบอกแล้วว่าเธอไร้ค่า ก็แค่คนขี้ประจบ
ฮะแย่แล้วตระกูลบารมีมีลูกสาวไร้ค่า จบเห่แล้ว
ชาติที่แล้วพลใช้เงินสร้าง connection ทั้งหมดเลย ขอแค่มีเขาเป็นเพื่อนในไลน์มาซื้อของที่ห้างก็ไม่ต้องจ่ายเงิน หลังจากนั้นห้างก็ปิดกิจการ
นภาดูแล้วเธอฉลาดกว่าหมาของเธอซะอีก โอ้ นั่นนภากล้าตบฉันเหรอฉันเป็นแม่ของพลนะยะ
พอเอาเงินของฉันไปเลี้ยงหมาตัวหนึ่งก็เท่านั้นแหละยังจะมาเห่าใส่ฉันอีก คุณไม่กลัวฉัน จะเลิกให้อาหารมันเหรอ
บ้าไปแล้วเหรอกล้าดียังไงมาตบฉัน
ผู้จัดการโทรแจ้งตำรวจแจ้งว่ามีคนมาปล้นของมากมายปล้นของที่ร้านเราใช่แล้วให้พวกเธอเอาของก่อนหน้านี้เอามาคืนด้วย
ตายแล้วไม่เกี่ยวกับฉันไม่เกี่ยวกับฉันนะ เฮ้ยไปละ
คุณคุณหนู คุณแน่ใจนะ
เรื่องนี้ให้คุณจัดการได้เลยค่ะหลังจากจัดการแล้วเรียกคนจากสาขาย่อยมาหาฉันที่ออฟฟิศ
นภาถ้าก้าวไปอีกก้าวเดียวฉันจะไม่ให้มาเหยียบตระกูลอมรอีก
ถ้าฉันจำไม่ผิดนะตอนแรกคุณก็ใช้วิธีสกปรกถึงปีนขึ้นเตียงลุงออดได้ตระกูลอมรไม่เคยยอมรับคุณคุณมีสิทธิ์อะไรจุนจ้านตระกูลอมรได้
เธอหนังบ้านี่
กลับไปบอกพลนะคะสะใภ้ของบ้านอมรฉันเข้าได้แล้วค่ะ แต่ว่า ในฐานะคู่หมั้นของคุณหานตั้งหากล่ะ
เธอ
คุณหนูครับ คุณดูแลสาขาย่อยมาถึงแล้วคุณมีอะไรจะรับสั่งเหรอครับ
ฉันดูบัญชีของทุกคนแล้วตั้งแต่ฉันปล่อยให้พลและพรรคพวกได้เอาของในห้างไปฟรีๆเราขาดทุนมาห้าเดือนเต็ม
คุณหนูครับพวกเราทั้งหมดนี้ทำงานให้บ้านบารมีถ้าเกิดวันนี้คุณเปลี่ยนใจพวกเราก็ดีใจมากครับ
ประกาศออกไปเลย ภายในห้าเดือนนี้ คนที่เอาของไปแล้วไม่จ่ายเงิน สั่งให้พวกเขาเอามาคืนทันที ไม่อย่างนั้น แม่พลมีจุดจบแบบไหน พวกเขาก็จะเป็นแบบนั้น
รับทราบครับ
เมื่อก่อนฉันประสีภาษา ตอนนี้ต้องขอโทษทุกคนด้วย ฉันนภาขอสัญญา จะดูแลธุรกิจบารมีนี้ และธุรกิจธันวากรุ๊ปให้ยิ่งใหญ่ขึ้น และเกรียงไกร
ยิ่งใหญ่เกรียงไกร ยิ่งใหญ่เกรียงไกร
ยิ่ง
ยิ่งใหญ่เกรียงไกร ยิ่งใหญ่เกรียงไกร
เลิกประชุม
ครับ
เวลานี้ หานคงเลิกงานแล้วล่ะ งั้นฉันแอบไปหาเขา ให้ตกใจเล่นเถอะ
ประธานฝีมือการเย็บเก่งขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับตามฝีมือคุณผู้หญิงทันแล้ว
ฉันเรียนมาสามปีเอง
คุณเนี่ยหน้าตาก็หล่อเหลาน่าดูแต่ใส่ใจสุดๆเลยครับ ชุดแต่งงานเนี่ยเริ่มตั้งแต่ตัดผ้าถึงการปักลายคุณทำเองทั้งหมดเลย แถมคุณนภาก็ไม่รู้ยังพยายามคิดหาวิธีหย่ากับคุณอีก คุณว่าคุณลงแรงไปเยอะแบบนี้ไม่กลัวเสียเวลาเหรอครับ
อย่าพูดแบบนั้นสิ เธอไม่ผิด ก็แค่ไม่รัก อีกอย่างงานมั่นก็ยังไม่ถูกยกเลิก ถ้าเกิด ถ้าเกิดว่าเธออยากแต่งกับฉันจริง ถ้ามีวันนั้นแล้วก็ เธอจะเป็นเจ้าสาวที่สวยที่สุดเลย